สาม วิธีป้องกันอาการน้ำท่วมปอดเพื่อเลี่ยงไม่ให้เจอภาวะนี้ หนึ่ง รู้ผลเลือด ขอผลเลือดจากคุณหมอหรือพยาบาลทุกครั้งที่ไปตรวจเพื่อดูว่ามีความเสี่ยงแค่ไหน และเพื่อดูว่าการคุมอาหารที่ผ่านมาของเราถูกต้องหรือไม่ สอง คุมอาหาร คุมโซเดียมและกลุ่มโปรตีน ทานอาหารตามผลเลือด เลือกรับประทานโปรตีนคุณภาพดี เช่น ไข่ขาวหรือเนื้อปลา กรณีค่าของเสีย บี ยู เอ็น สูง ในบางรายอาจต้องงดเนื้อสัตว์ และพยายามหลีกเลี่ยงอาหารโซเดียมสูง เพราะจะทำให้ร่างกายยิ่งบวมน้ำ สาม คุมปริมาณการดื่มน้ำให้เหมาะสม ถ้ายังไม่มีอาการบวมวิธีคำนวณปริมาณน้ำ โดยนำน้ำหนักตัวคูณด้วย สามสิบ ได้ออกมาเป็นปริมาณมิลลิลิตร เช่น น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัมคูณ สามสิบ ได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิลิตร หรือ หนึ่งจุดแปด ลิตร แต่ถ้ามีอาการบวมแล้วดื่มน้ำได้ เท่ากับ ปริมาณปัสสาวะทั้งวันบวกเพิ่ม ห้าร้อย ซีซี เช่น ปัสสาวะได้ หนึ่ง ลิตร ก็ดื่มน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตร